มาถึงช่วงที่ 2 ของรายการนะครับช่วงนี้คุยนอกรอบครับอย่างที่เราเกริ่นกันไปตั้งแต่ช่วงที่แล้วว่าหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่ผู้ลงทุนต้องพิจารณาก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนในหุ้นของบริษัทจดทะเบียนอะไรก็ตามแต่นั่นก็คือบริษัทนั้นๆนะครับมีการกำกับดูแลกิจการที่ดีหรือไม่การกำกับดูแลกิจการที่ดีนะครับจะส่งผลอย่างไรต่อหุ้นตัวนั้นจะส่งผลดีอย่างไรนะครับเราจะไปพูดคุยกับคุณสุชาดาชวนใช้ท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมบรรษัทภิบาลของสำนักงานคณะกรรมการก.ล.ต.กันครับสวัสดีครับพี่ดาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับหลายคนก็เรียกว่าการกำกับดูแลกิจการที่ดีบางคนก็เรียกบรรษัทภิบาลหรือว่าเรียกตัวย่อว่า CG ตรงนี้เรามีวิธีในการพิจารณายังไงบ้างฮะ
ก่อนอื่นเนี่ยพี่ขอเล่าหลักการง่ายๆก่อนว่า
ครับ
CG เนี่ยคืออะไร CG เนี่ยเป็นเรื่องของกระบวนการ การจัดการโครงสร้างของตัวบริษัทเพื่อที่จะให้มีเกิดความสัมพันธ์ระหว่างตัวคณะกรรมการตัว
ครับ
ฝ่ายจัดการตัวผู้ลงทุน
ครับ
เพื่อที่จะทำให้บริษัทเนี่ยสามารถที่จะแข่งขันและก็เจริญเติบโตในระยะยาวได้นะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็นอกจากดูในเรื่องของ3เรื่องนี้แล้วเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงผู้มีส่วนได้เสียที่เกี่ยวข้องกับตัวกิจการอย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นคู่ค้าลูกค้าหรือว่าพนักงานบริษัทก็ตามนะคะ
ครับการมี CG ที่ดีกับไม่ดีนี่มีความแตกต่างกันไหมครับอย่างเช่นเรื่องของราคาหุ้นนี่จะสะท้อนเรื่องของความเป็น CG ที่ดีออกมาไหมฮะ
สะท้อนค่ะในบทการศึกษาที่ต่างประเทศหลายประเทศเนี่ยเขามีการศึกษากันไว้เนี่ยถ้าบริษัทที่มี
ครับ
CG ที่ดีเนี่ย
ครับ
ผู้ลงทุนเนี่ยก็จะอยากลงทุนแล้วก็จะให้มูลค่าหมายถึงเป็นเหมือนบวก up mark up เข้าไปในมูลค่าของตัวบริษัทเหมือนกับเป็นการจ่ายพรีเมียมเนี่ยถึง
ครับ
27% เนี่ยนะคะ
อ๋อเพราะฉะนั้นก็คือบริษัทไหนมีการกำกับดูแลกิจการที่ดีมันก็ลดความเสี่ยงหลายๆด้านได้เพราะฉะนั้นผู้ลงทุนก็ยอมจ่ายแพงหน่อยเพื่อที่จะได้บริษัทที่มี
ใช่ค่ะ
CG ที่ดี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเรากลับมาที่คำถามเดิมแล้วเราจะพิจารณาได้อย่างไรว่าบริษัทไหนมี CG นะฮะ
ถ้ามองเนี่ยเราต้องบอกว่าตัว CG เนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องแล้วก็ครอบคลุมในหลายเรื่อง
ครับ
ตั้งแต่เรื่องของสิทธิของผู้ถือหุ้นเรื่องของการปฏิบัติกับผู้ถือหุ้นอย่างเท่าเทียมกัน
ครับ
เรื่องของการเปิดเผยข้อมูลและก็รวมทั้งเรื่องของหน้าที่ของกรรมการด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึง
ครับ
CG เนี่ยเราก็ต้องดูให้ครอบคลุมทุกๆเรื่องด้วยนะคะถ้าบอยลองนึกถึงว่าสมมติเวลาเราดูหุ้นกู้เราจะลงทุนในหุ้นกู้เนี่ยตัวชี้วัดง่ายๆที่เราจะใช้เนี่ยก็คือเราจะดู
ครับ
credit rating
เรตติ้ง
ค่ะ CG เนี่ยทำนองเดียวกันเราก็มีตัวชี้วัดง่ายๆเหมือนกัน
ครับ
มีสิ่งที่เราเรียกว่า CG Report คือเป็นตัวประเมินกว้างๆที่จะทำให้เห็นว่าบริษัทนี้เนี่ยมี
ครับ
CG ที่ดีหรือเปล่าค่ะ
ครับ CG Report นี่ใครเป็นคนทำอะฮะ
CG Report จะเป็นทางสมาคมส่งเสริมสถาบันกรรมการบริษัทไทยนะคะเป็นคนที่หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า
ครับ
IOD ค่ะ
ครับก็คือเขาก็จะสำรวจบริษัทต่างๆนี่แล้วก็ทำเป็นรายงานออกมาแล้วฮะ
ใช่ค่ะ เป็นรายงานปีละครั้งนะคะ เราเริ่มทำตัว CG Report เนี่ยเมื่อปี
ครับ
2544 ครั้งแรกเนี่ยก็เป็นการสุ่มตัวอย่างบางบริษัทเท่านั้นไม่ได้ทำทั้งตลาดนะคะ
อืม ครับ ครับ ครับ
ต่อมาปี 2546 เนี่ย
อืม
IOD ก็ทำทั้งหมดเลยคือทำทั้งทุกบริษัทจดทะเบียน
ครับ
ก็จะพบว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมี CG ที่ดีเนี่ยก็จะพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลพวกนี้ให้กับผู้ลงทุนได้รับทราบ
อืมอืมครับ ครับ ผู้ลงทุนจะสามารถติดตามได้อย่างไรครับว่าเจ้า CG Report นี่ประกาศไว้ที่ไหนฮะ
CG Report เนี่ยจะมีอยู่ในเว็บไซต์ของ IOD แล้วก็เว็บไซต์ของสำนักงานด้วยค่ะ
ครับก็คือสามารถเข้าไปตรวจสอบได้แล้วเขาก็จะมีการจัดทำออกมาทุกๆปีอยู่แล้วอย่างนี้นะครับ
เข้าไปดูได้ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มีดูย้อนหลังก็ได้นะคะดูเป็น Track Record ก็ได้
ครับ อืมครับแล้วส่วนตัวชี้วัดที่ผู้ลงทุนในการพิจารณาตัว
ค่ะ
CG Report เนี่ยครับคือรายละเอียดมันประกอบด้วยอะไรบ้างในนั้นนะครับ
ก็จะมีอย่างที่เล่าไปแล้วทั้งเรื่องของสิทธิของผู้ถือหุ้นเรื่องการปฏิบัติอย่างเป็นของกับผู้ถือหุ้นอย่างเท่าเทียมกัน
ครับ
เรื่องการเปิดเผยข้อมูลนะคะแล้วก็เรื่องตัวบทบาทความรับผิดชอบของคณะกรรมการด้วย
ครับ อืมครับก็คือทั้งหมดเลยของบริษัทเขาดำเนินกิจการอะไรบ้างเราก็ต้องไล่กันดูมาตั้งแต่โครงสร้างของบริษัทเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ แต่ดูโครงสร้างของตัวกรรมการนะคะ
ครับ
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงที่มาของ
ดูที่มาของกรรมการอิสระกรรมการตรวจสอบว่า
กรรมการ ครับ
มีที่มาที่ไปยังไงแล้วก็ตัวกรรมการอิสระกรรมการตรวจสอบเนี่ยมีความเป็นอิสระจริงหรือเปล่า
อืม ครับ
กรรมการแต่ละท่านเนี่ยไปเป็นกรรมการในแต่ละบริษัทจำนวนมากน้อยแค่ไหนจะมีเวลาที่จะให้กับบริษัทหรือไม่ค่ะ
ครับ อาใช่ๆกรรมการหลายคนก็ดูเหมือนไปคอยดูแลหลายบริษัทก็อาจจะไม่ค่อยถ้วนถี่ตรงนี้ทั้งพูดง่ายๆก็คือทั้งหมดที่ประกอบกันขึ้นมาเนี่ยเรา
ใช่
CG Report ก็จะครอบคลุมไปในทุกๆด้านแบบนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืมครับแล้วอย่างเรื่องของการให้สิทธิ์ต่างๆกับผู้ถือหุ้นตรงนี้เรารวมเข้ามา ในการพิจารณา CG ด้วยหรือเปล่า
ค่ะรวมด้วยค่ะ
อืมอย่างเช่นยังไงครับ
บริษัทเนี่ยอย่างสมมุติว่ามองในเรื่องของตัว บริษัทเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องประชุมผู้ถือหุ้นเป็น
อาใช่
สามัญประจำปีอย่างน้อยปีละ1ครั้ง
ครับ
ต้องมีวาระการประชุมส่งให้ผู้ถือหุ้นที่จะให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยได้มีเวลาที่จะศึกษาข้อมูล
ครับ ครับ
ให้สิทธิผู้ถือหุ้นที่จะใช้สิทธิออกเสียงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรื่องกรรมการหรือว่าถ้ามีธุรกรรมอะไรที่มีนัยสำคัญผู้ถือหุ้นก็ต้องเข้าร่วมประชุมและเป็นคนตัดสินใจ
ครับ ครับ ครับในส่วนของสำนักงานก.ล.ต.เองเนี่ยมีคำแนะนำในเรื่องของการพิจารณาตรวจสอบ CG ให้กับนักลงทุนยังไงบ้างครับ
คืออย่างที่เล่าบอยไปแล้วนะคะว่านอกจากดูง่ายๆจากผล
ครับ
CGR แล้วเนี่ย พี่ก็มีข้อสังเกตว่าอาจจะดูเรื่องของโครงสร้างตัวการบริหารจัดการดูเรื่องที่มาที่ไปของกรรมการอย่างที่เล่านะคะ
ครับ
หรือว่าอาจจะดูเรื่องของระบบการควบคุมภายในดูว่าคณะกรรมการตรวจสอบเนี่ยมีข้อสังเกตในเรื่องของระบบการควบคุมภายในกับบริษัทนี้ยังไงและบริษัทเนี่ยเขาดำเนินการแก้ไขไปแล้วหรือเปล่าแก้ยังไง
อืม ครับ อืม อืม
ในเรื่องของการใช้ข้อมูลภายในอย่างที่รู้กันก็คือว่าตัวกรรมการผู้บริหารเนี่ย
ครับ
มีโอกาสที่จะล่วงรู้ข้อมูลก่อนผู้ลงทุนหรือว่าผู้ถือหุ้นอื่นๆนะคะ
อืม
ก็ต้องมีระบบที่จะป้องกันไม่ให้กรรมการหรือผู้บริหารไปใช้ข้อมูลพวกนี้ในทางที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง
อา ครับ
เป็นเรื่องของข่าวต่างๆนะคะอย่าง
อาใช่ตรงนี้ยังไงครับ
ข่าวอันนี้จะเป็นอะไรที่เป็นสัญญาณที่จะช่วยผู้ลงทุนได้ในลักษณะที่แบบเป็นเหมือนเรียลไทม์นะคะ
ครับ
ข่าวแรกที่อยากแนะนำก็คือข่าวที่ผ่านเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะคะ
ครับ
อย่างเช่นกรรมการหรือว่าผู้บริหารบางท่าน CEO CFO คนที่มีตำแหน่งสำคัญเนี่ยถ้ามีการลาออกหรือเรียกว่าลาออกติดกันหรือลาออกแบบยกชุดเนี่ย
ครับ อา ครับ
มันเริ่มจะส่อแววแล้วว่าต้องเกิดอะไรที่บริษัทนี้ต้องมีอะไรที่ผิดปกติใช่ใช่
ครับ ไม่ชอบมาพากลแล้ว ครับ
ถ้ามองในแง่ของกรรมการที่ลาออกเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นกรรมการอิสระหรือกรรมการตรวจสอบเนี่ย
ครับ
ตัวเขาเองเนี่ยเขาจะ represent รายย่อยเพราะฉะนั้นถ้าเขาเห็นอะไรที่ไม่ชอบมาพากลเนี่ยสายที่อันแรกก็คือเขาจะลาออกก่อนนะคะ
อืม อ๋อก็คือ2ตำแหน่งนี้ให้พิจารณาเป็นพิเศษด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆนอกเหนือจาก CG Report แล้วเนี่ยการที่จะดูว่าบริษัทนั้นมีการบริหารจัดการที่ดีหรือไม่มี CG ที่ดีหรือไม่นักลงทุนก็ต้องเป็นคนที่ช่างสังเกตด้วยอย่างข่าวสารต่างๆที่ปรากฏออกมาตลอดเนี่ยเราก็สามารถติดตามเพื่อที่จะดูสัญญาณของบริษัทนั้นๆได้เช่นกัน
ใช่ ค่ะแล้วนอกจากข่าวที่เล่าไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีข่าวที่
อืม ครับ
เหมือนทางก.ล.ต.เองหรือตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยก็พยายามจะส่งสัญญาณให้กับผู้ลงทุนว่าบริษัทนี้กำลังจะมีธุรกรรมอะไรที่เริ่ม
ครับ อืม
ไม่ค่อยดีแล้วนะผู้ลงทุนเนี่ยควรที่จะเข้าไปดูแล้วก็ใช้สิทธิ์ของตัวเองเพื่อที่จะ
ครับ
protect สิทธิ์ว่า ธุรกรรมแบบนี้เนี่ยทำไปเพื่อประโยชน์ของใครกันแน่เป็นประโยชน์กับบริษัทกับผู้ถือหุ้นโดยรวมหรือเปล่า
อาครับ ครับครับ
แล้วก็ข่าวที่เกี่ยวกับทางสำนักงานสั่งแก้งบการเงินก็จะสะท้อนว่าบริษัทนี้มี
อืม
ที่ไม่ดีในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลแล้วค่ะ
อาครับหรือว่าขึ้นเครื่องหมายอะไรบ่อยๆแบบนี้เราก็ต้องให้น้ำหนักแล้วพิจารณาเป็นพิเศษเดี๋ยวก็
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ห้ามซื้อขายแบบนู้นแบบนี้เราก็ต้องสังเกตไว้เป็นประจำ
ค่ะใช่ค่ะ
อืมครับถ้าถามว่า พี่ดาแนะนำอย่างไรบ้างกับแหล่งที่มาของข้อมูลถ้าหากนักลงทุนนะครับต้องการจะติดตามเรื่องของ CG หรือว่าการบริหารจัดการที่ดีของบริษัทมากเป็นพิเศษเนี่ยมีแหล่งอะไรที่ต้องคอยเข้าไปตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอบ้างครับ
อืม ค่ะอย่างที่เล่าไปแล้วถ้าจะดู CGR ก็ต้องเข้าไปดูในเว็บของตัวสำนักงานหรือว่าของ
ครับ
IOD
ครับ
ดูพวกข้อมูลรายงานประจำปี 56-1 หรือว่าพวกงบการเงินก็อาจจะดูได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานของตลาดหลักทรัพย์
อืม ครับ
ข่าวที่เป็นเรียลไทม์ในแต่ละช่วงเวลาจากตลาดหลักทรัพย์หรือจากสำนักงานในบางครั้งนะคะ
อืม ครับ
กับอีกแหล่งข้อมูลหนึ่งก็คือจากสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทย
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นตัวแทนฝั่งผู้ลงทุนรายย่อยที่จะช่วยเป็นปากเป็นเสียงเป็นคนที่หาดูข้อสังเกตว่าบริษัทนี้มีประเด็นอะไรไหม
ครับ
อันนั้นก็เป็นอีกแหล่งข้อมูลหนึ่งซึ่งผู้ลงทุนสามารถเข้าไปดูได้ค่ะ
อืมครับก็คือเราอาจจะต้องดูข้อมูลหลากหลายที่เพื่อตรวจสอบกันว่าข้อมูลต่างๆที่เราได้รับมานั้นถูกต้องหรือเปล่าอาจจะไปดูแค่เว็บไซต์ของบริษัทอย่างเดียวอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเพียงพอก็ต้องดูหลายๆข้อมูลประกอบกันไปด้วยนะครับพี่ดามีข้อมูลหรือว่าคำแนะนำอยากจะฝากไปยังผู้ลงทุนไหมครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ตัวกติกาหรือว่าตัวหลักเกณฑ์ต่างๆของ regulator เนี่ยมันเหมือนเป็นแค่เราทำหน้าที่แค่คล้ายๆเป็นเหมือนเป็นโค้ชสุดท้ายแล้วผู้ลงทุนเองเนี่ยหรือว่าผู้ถือหุ้นโดยบริษัทนั้นเองเนี่ย
ครับ
คือคนที่มีผลประโยชน์ในนั้นเป็นเจ้าของบริษัทแล้วก็เหมือนเป็นผู้เล่นถ้าเทียบกับเป็นกีฬาก็ต้องบอกว่าไม่ว่าต่อให้กติกาดีโค้ชดีถ้านักกีฬา
ครับ ครับ
ไม่หมั่นฝึกฝนหรือว่าไม่ทำหน้าที่ตัวเองเนี่ยสุดท้ายมันก็ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้นะคะเพราะฉะนั้นพี่ก็มองว่า
อาครับ ครับ อืม
ผู้ถือหุ้นเนี่ยต้อง protect สิทธิ์ตัวเองต้องเข้าร่วมประชุมต้อง
ครับ
ได้รับวาระการประชุมมาก็ต้องศึกษาเพื่อที่จะไปใช้สิทธิ์ออกเสียงได้อย่างถูกต้องอะค่ะ
ครับ อืมครับอย่างที่รายการของเราเคยพยายามจะส่งเสริมมาตลอดก็คือเรื่องของการเข้าไปประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปีอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ
เรื่องนี้นะครับถ้าหากว่าผมเข้าไปที่ประชุมแล้วจะสังเกตได้อย่างไรบ้างว่าบริษัทนี้มี CG ไม่มี CG ครับนอกเหนือจากทำการบ้านด้วยการอ่านเตรียมข้อมูลไปก่อนที่จะเข้าไปแล้วเราสังเกตได้ไหมครับภายในที่ประชุมแบบนี้
ก็จะต้องมีการเตรียมเหมือนข้อมูลต่างๆนอกจากข้อมูลดีตัวผู้บริหารเองก็ต้องพร้อมที่จะชี้แจงมีเหมือนข้อมูลพร้อม
อา ครับ
พร้อมที่จะตอบให้โอกาสกับผู้ถือหุ้นที่จะใช้สิทธิ์ที่จะซักถามโต้ตอบแล้วก็ใช้สิทธิ์ที่ออกเสียงของเขาอะค่ะ
ครับ อืมครับสุดท้ายครับพี่ดามีอะไรอยากจะฝากเป็นพิเศษไหมครับคือถ้าหากว่าผมเป็นนักลงทุนเนี่ยก็คือคงอยากจะง่ายๆเข้าก็ดู CG Report อย่างเดียวแบบนี้เพียงพอไหมครับที่ว่าจะพิจารณาด้าน CG ของบริษัทจดทะเบียน
ค่ะ จริงๆ CG Report เนี่ยเป็นแค่เหมือนเป็น indicator ง่ายๆที่ช่วยนักลงทุนนะคะแล้วก็ที่มาอย่างหนึ่งของ
ครับ ครับ
CG Report เนี่ยมาจากข้อมูลที่ตัวบริษัทเนี่ยเผยแพร่เอง
อืมฮะ
คือไม่ได้ลงไปในเรื่องของวิธีปฏิบัติอย่างหนึ่งที่ผู้ลงทุนเนี่ยควรที่จะต้องตามก็อาจจะเป็นเรื่องของข่าวประจำวัน
ครับ ครับ
ข่าวในเรื่องของอย่างที่เล่าไปแล้วคือเรื่องของการลาออกข่าวที่ทางสำนักงานหรือตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ชี้แนะว่าอันเนี้ยเริ่มมี ความไม่ชอบมาพากลแล้วนะกำลังจะมีธุรกรรม
ครับ
RPT หรือที่เรียกว่ารายการเกี่ยวโยงเนี่ยควรที่จะผู้ลงทุนเนี่ยควร
อา
ไปใช้สิทธิ์ไปเข้าร่วมประชุมดูแล้วก็
ครับ
protect ตัวเองด้วยหรือข่าวเกี่ยวกับการแก้งบการเงินอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นค่ะ
อืม ครับก็คือดู CG Report อย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอก็ต้องดูอย่างอื่นประกอบกันไปด้วยเพราะว่า
ค่ะ
CG Report อาจจะอ้างอิงได้ระดับหนึ่งแต่ก็คืออย่างอื่นๆเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างนี้มันครอบคลุมมากยิ่งขึ้น
ค่ะและอีกอันหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือส่วน
อืม
CG Report เนี่ย
ครับ
นอกจากว่าเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ของ IOD สำนักงานแล้วเนี่ย
ครับ
เรายัง encourage ให้ตัวบริษัทหลักทรัพย์ที่เขาทำบทวิเคราะห์หลักทรัพย์เนี่ยเอาเรื่อง
ฮะ
CG Report เนี่ยไปรวมไว้ในรายงานของเขาด้วยค่ะ
อ๋อ คือตอนนี้ บทวิเคราะห์หลักทรัพย์บางอันนี้เราก็จะเห็นแล้วก็คือเขาจะมีเขียนไว้ด้วยว่าบริษัทนี้มี CG ที่ดีมากน้อยแค่ไหน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนักลงทุนก็สามารถสอบถามไปยังโบรกเกอร์ได้หรือบริษัทหลักทรัพย์ได้ว่าบริษัทที่เราจะลงทุนนั้น CG เป็นอย่างไรบ้างหรือว่าเวลาดูบทวิเคราะห์ก็พิจารณาประเด็นนี้เป็นพิเศษได้เพิ่มเติมเข้ามาอีก
ค่ะ ค่ะก็คือสามารถดูประกอบกันกับบทวิเคราะห์ที่บริษัทหลักทรัพย์ทำวิเคราะห์ตัวบริษัทอยู่แล้วค่ะก็เหมือนเป็นข้อมูลที่เป็น
อืม
add on เข้าไป
อืมครับก็คือนอกเหนือจากตัวเลขผลการดำเนินงานที่ดีด้วยก็ต้องมี
ค่ะ
CG ที่ดีประกอบกันไปด้วย
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้ขอบพระคุณพี่สุชาดามากเลยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือช่วงของคุยนอกรอบนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ายังมีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนให้ติดตามกันต่อครับ